สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังวิทยุ AM และก็ FM นะครับของ Yaesu FT3D เป็นตัวนี้นะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อันนี้ฟังก์ชันครบนะครับมี GPS นะครับ รองรับระบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็รองรับระบบทัชสกรีนนะครับมีตัวเดียวนี่ครบเลยนะครับ วิธีฟังวิทยุ FM ก็ไม่ยากนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับเปิดด้านข้างนะครับ กดปุ่ม power แช่ไว้นะครับ ให้หน้าจอมันติด แล้วก็ปล่อยมือเลยนะครับ จอติดก็ปล่อยมือนะครับ วิธีฟังวิทยุ FM ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ท่านกด band นะครับ กดไปเรื่อยๆนะครับกด band กดไปเรื่อยๆครับ มันก็จะเป็นคลื่นความถี่นะครับ อันนี้เป็น AM นะครับ ตัวนี้ AM รับ AM นะครับ กดซ้ำอีกครับปุ๊บ อันนี้จะเป็นระบบ ของFM นะครับ ปรับเปลี่ยนช่องก็หมุนตรงนี้เลยครับเนี่ยครับ เนี่ยครับหมุนไปครับหมุนขึ้นหมุนลงเลือกได้เลยนะครับ หรือเราจะเอาแบบทัชสกรีนก็ได้นะครับ ให้กดตัวนี้ครับเนี่ยครับ ปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ใส่ความถี่ ผมสมมุติผมจะฟัง 96 ก็ใส่0ไปก่อนครับ0 9 6 แล้วก็ 00 นะครับ เนี่ยครับ ออกจาก FM ครับให้กด band นะครับ กด band ครับ ให้มันโจนหน้าความถี่ก็ เรียบร้อยเลยครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีฟังวิทยุ FM นะครับ หรือวิทยุ AM นะครับลองไปทำดูนะครับ ลองไปทำดู ครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับ สวัสดีครับ